คุณเคยถามตัวเองไหมครับ ว่าเช้าวันนี้ที่คุณฝืนลุกจากเตียง รีบฝ่ารถติดไปทำงานอย่างบ้าคลั่ง คุณกำลังเหนื่อย เพื่อใคร และถ้าสมมติว่าคุณหมอเดินมาบอกว่า เวลาของคุณหมดลงแล้ว สิ่งที่คุณเพิ่งก้มหน้าก้มตาทำไปเมื่อเช้า คือสิ่งที่คุณอยากให้เป็นความทรงจำสุดท้ายของคุณจริง ๆ หรือเปล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ วันนี้ผมไม่ได้จะพาคุณมาคุยเรื่องความตายให้หดหู่ใจ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องวิธีมีชีวิตอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ผ่านหนังสือที่ชื่อว่า The Top 5 Regrets of the Dying หรือ 5 สิ่งที่คนก่อนตายเสียดายมากที่สุดครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนโดยนักปรัชญา แต่เขียนจากประสบการณ์จริงของคุณ Bronnie Ware พยาบาลผู้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เธอทำหน้าที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางคนสุดท้าย ที่คอยรับฟังเสียงหัวใจของผู้คนที่เปลือกนอก อีโก้ และหัวโขนทางสังคมถูกกระเทาะออกจนหมดแล้ว เหลือไว้เพียงความจริงที่ซื่อสัตย์ที่สุด และสิ่งที่น่าตกใจคือ ความเสียดายของผู้คนนับพัน กลับมีจุดร่วมที่เหมือนกันอย่างเหลือเชื่อถึง 5 ข้อครับ เรามาเริ่มไขความลับนี้กันครับ ความเสียดายที่กัดกินหัวใจคนเรามากที่สุด ข้อแรกและข้อที่ 2 มักจะมาคู่กันเหมือนเงาตามตัวครับ นั่นคือการขาดความกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง และการทุ่มเททำงานหนักจนเกินไป
ลองถามใจตัวเองดูนะครับ วันนี้เราสวมหน้ากากเป็นใครอยู่ เป็นลูกที่ดีตามความหวังพ่อแม่ เป็นพนักงานดีเด่นตามความหวังหัวหน้า เรายอมทิ้งความฝัน ทิ้งตัวตน เพื่อแลกกับคำชมและการยอมรับ จนในวินาทีสุดท้าย หลายคนเพิ่งตระหนักว่า นี่ไม่ใช่ชีวิตของฉันเลย และเมื่อเราพยายามวิ่งไล่ตามความคาดหวังเหล่านั้น เราจึงต้องทำงานหนัก หนักจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว หนักจนพลาดก้าวแรกของลูก พลาดมื้อเย็นกับคนรัก โดยหลอกตัวเองว่าทำเพื่ออนาคต แต่หารู้ไม่ว่าเรากำลังเอาเวลา ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ไปแลกกับสิ่งที่ตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ เมื่อเรามัวแต่วุ่นวายกับการสร้างตัวตนปลอมๆ และบ้างาน สิ่งที่ตามมาคือความเสียดายในข้อที่ 3 และ 4 ครับ นั่นคือความสัมพันธ์ที่หล่นหาย คนไทยเรามีคำว่าเกรงใจใช่ไหมครับ เรามักไม่กล้าบอกความรู้สึกจริง ๆ ไม่กล้าบอกรัก ไม่กล้าขอโทษ หรือแม้แต่ไม่กล้าแสดงความไม่พอใจ เพราะอยากรักษาสันติภาพจอมปลอมเอาไว้ จนสุดท้ายความรู้สึกที่ถูกกดทับ มันกลายเป็นความเจ็บป่วยภายในใจ และกำแพงแห่งความเกรงใจบวกกับความยุ่งนี่แหละครับ ที่ทำให้เราละเลยเพื่อนฝูง เรามักคิดว่าเพื่อนเก่าเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยนัด เดี๋ยวค่อยคุย แต่คุณรู้ไหมครับว่า บนเตียงผู้ป่วย สิ่งที่คนโหยหาไม่ใช่โล่รางวัล แต่คือเสียงหัวเราะของเพื่อนเก่า คือความทรงจำร่วมกันในวันที่เรายังเป็นตัวของตัวเอง การปล่อยให้มิตรภาพจางหายไปเพียงเพราะคำว่าไม่มีเวลา จึงเป็นความเจ็บป่วยที่แก้ไขไม่ได้ในวันที่สายเกินไป
และเรื่องราวทั้งหมดนี้นำไปสู่ความเสียดายข้อสุดท้ายที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดครับ นั่นคือประโยคที่ว่า ฉันน่าจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ สะดุดใจกับคำว่าอนุญาตไหมครับ คนส่วนใหญ่รอที่จะมีความสุข รอให้รวยก่อน รอให้เกษียณก่อน แต่คนใกล้ตายค้นพบความจริงข้อนี้เมื่อสายไปว่า ความสุขคือทางเลือกครับ ไม่ใช่รางวัลปลายทาง เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกมีความสุขได้เลยในวินาทีนี้ โดยไม่ต้องรอเงื่อนไขใด ๆ เลิกกลัวการเปลี่ยนแปลง เลิกกลัวสายตาคนอื่น แล้วกล้าที่จะหัวเราะให้สุดเสียง กล้าที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆบ้าง เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมานั่งทำตัวซีเรียสตลอดเวลาครับ คุณผู้ฟังครับ บทเรียนจากคุณ Bronnie Ware ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรานั่งเศร้ากับอดีต แต่มันคือเสียงระฆังที่ปลุกให้เราตื่นขึ้นมาในวันนี้ ข่าวดีที่สุดคือ คุณยังไม่ใช่เจ้าของเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ครับ คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีโอกาสแก้ไข ดังนั้น เย็นนี้กลับบ้านไปกอดคนที่คุณรัก โทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่อยากทำ และที่สำคัญที่สุด อนุญาตให้ตัวเองยิ้มได้กว้างขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ สำหรับใครที่อยากเจาะลึกเรื่องราว และเคสตัวอย่างที่ซาบซึ้งกินใจเพิ่มเติม ผมแปะลิงก์สำหรับหนังสือเล่มเต็มไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ อยากให้ลองหามาอ่านสักครั้งครับ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณตื่นนอนในวันพรุ่งนี้ไปตลอดกาล ชีวิตมีวันหมดอายุครับ แต่วันนี้คุณเลือกได้ที่จะไม่เสียดาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ